สถานีพระพุทธศาสนา
สำนักข่าวธรรมนำโลก สถานีโทรทัศน์ธรรมาธิปไตยของประชาชน ดีดีทีวี เสนอ
ท้องทุ่งไกล ที่ซึ่งไร ทุกยุคเข็น สวรรค์ส่งวิญญาณดวงเด่น มาให้เป็น ผู้ปราบของภัย
กำหนดการพิธีถวายสักการะและบวงสรวง น้อมถวายดวงพระวิญญาณ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระมหาวีรกษัตริย์ไทยผู้ทรงกอบกู้เอกราช ถวายแผ่นดินไทยเป็นพุทธบูชา ของนาวาอากาศเอกพิเศษคัมภีร์ คัมภีรญาณนท์ ประธานกรรมการบริหารบริษัทเมืองเศรษฐกิจพอเพียงจำกัด และประธานคณะปวงชนชาวไทย ไวยาวัจกรสถานีโทรทัศน์ธรรมาธิปไตยของประชาชน ดีดีทีวี พร้อมครอบครัวคัมภีรญาณนท์และคณะที่ปรึกษาอาวุโส ในวันพฤหัสที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 เวลา 8 นาฬิกา ณ พระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ปริมณฑลวงเวียนใหญ่เขตธนบุรีกรุงเทพ เวลา 17:09 น.ณ วัดไผ่ล้อม อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม พิธีบวงสรวงน้อมถวายแด่ ดวงพระวิญญาณสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ติดตามชมได้ทางไลฟ์สดทางเพจหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาสอบถามโทร 085-415-6464 และ 087-415-6564 เวลา 17:09 น.ณ วัดไผ่ล้อม อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม พิธีบวงสรวงน้อมถวายแด่ดวงพระวิญญาณสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ติดตามชม การถ่ายทอดสดทางไลฟ์สดทางเพจหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาสอบถามโทร 085-415-6464 และ 087-415-56564
รบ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 ตากสินมหาราชสู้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  ตากสินมหาราชรบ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 เพื่อราชศาสตร์เลือดไหลลงดิน รบเพื่อชาติตายเพื่อแผ่นดินไทย รบเพื่อราชฟาดฟันผู้รุกรานไทย ชีวิตจะแตกดับก็ไม่มันยับข้าปัตภีไทยกอบกู้ชาติไทย จากภัยพาน